ขูดหินปูนหรือเคลือบฟลูออไรด์ครับ
อุ๊ยอันนี้
เลือกเลยต้องเลือกก่อน
ขูดหินปูนหรือเคลือบฟลูออไรด์ ขูดหินปูนค่ะ
ขูดหินปูนครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเคลือบฟลูออไรด์
ทำไม
คือโอ้ยรู้สึกว่าเคลือบฟลูออไรด์ครั้งล่าสุดน่าจะแบบตอนเด็กมากจำไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันคงได้จากไอยาสีฟันอยู่แล้วมั้งคะแต่ขูดหินปูนอ่ะมันคือแบบทุกๆวันที่เรา
ครับ
กินเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยอายุมากขึ้นเรื่อยๆก็คงมีหินปูนเกาะขึ้นเกาะขึ้นก็น่าจะต้องแบบทำเป็นประจำ
ถูกต้องเลยเห็นตรงกันก็คือฟลูออไรด์เนี่ยมีงานวิจัยนะครับฟลูออไรด์ที่ดีเนี่ยไม่ใช่
หรือเปล่า
high dose คือเราไปเคลือบฟลูออไรด์เนี่ยเขาใช้ high dose คือเข้มข้นมากแล้ว อัดเข้าไปเนี่ย ไม่ดีเท่ากับการที่เราแปรงฟันแห้งคือใช้ ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ทุกวัน
อืม
เวลาแปรงเสร็จเนี่ยแปรงแห้งคือบ้วนยาทิ้งแต่ไม่บ้วนน้ำเพื่อให้ความเข้มข้นเนี่ยมันสูงนะครับอันนี้คือดีกว่านะครับมีงานวิจัยออกแล้วมันเลยเลือกขูดหินปูนเพราะคนไข้ส่วนใหญ่แม้กระทั่งพี่หมอเองอ่ะไม่สามารถ
อุ้ย
clean floss ทุกวันนู่นนี่นั่นได้มันจะมีหินปูนเล็กๆน้อยๆหรือบางคนไม่ใช่หมอฟันเนี่ยควรไปเจอคุณหมอทุก6เดือนแต่การไปเจอเฉยๆเนี่ยมันก็ เปล่าประโยชน์ก็เลย make appointment ในการขูดหินปูน cleaning อย่างน้อยเนี่ยเจอคุณหมอตรวจโรคแล้วก็ได้ขูดหินปูนด้วยซึ่งเมืองไทยไม่ได้แพงมากก็แนะนำว่าขูดหินปูนทุก6เดือนนะครับ
โอ้ เพราะว่าแบบหนูอะเคยเห็นแบบคนที่นานๆไปขูดหินปูนทีนึงพอขูดเสร็จอะมันเป็นรูที่ฟันเลยใช่ไหมคะใช่ไหมมันเหมือนเป็นแบบฟันห่างไปเลยอะเพราะว่า
จริงๆไม่ใช่ฟันห่างเพราะหินปูนมันกดเหงือก
หินปูนมันไป ใช่ไหมอ๋อแต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ บางคนขึ้นบางคนไม่ขึ้น
อ๋อ
กดแล้วบางทีกดเลยนะเรื่องเหงือกเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เป็นแล้วเนี่ย รักษาหายได้นะแต่ไม่เหมือนเดิมคือลดแล้วลดเลย
อ๋อเหงือกร่น
ในสมัยนี้เนี่ยการปลูกเหงือก predictable คือปลูกแล้วมักจะติด
ปลูกได้ด้วยเหรอคะ
ใช่แต่ว่าได้แค่บางอย่างเท่านั้นไม่ใช่ว่าทุก action ปลูกได้หมดไม่ใช่
อ๋ออย่างนี้การขูดหินปูนเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะช่วยลดปัญหานี้ได้นะใช่ไหม
The best เลยครับ
อ๋อโอเค
The best เลย แล้วก็ต้องบอกก่อนนะบางคนเนี่ย2 ปีไม่ขูดก็ได้เพราะฟันเขาเรียงสวยดีแปรงง่ายเขาแปรงดีเขาใช้ไหมขัดฟัน
ก็โอเค
ก็ไม่ต้องมาเหมือนทำความสะอาดบ้านอ่ะแต่บางคนแบบฟันเกแปรงไม่เก่ง
อ๋อค่ะ
ทำไมต้อง6 เดือนบางทีเหมือนเราปวดเมื่อยอ่ะเราก็ไปถี่ก็ได้3 เดือนที4 เดือนทีเพราะการขูดหินปูนถ้าเจอคุณหมอประเทศไทยเนี่ยขูดหินปูนเจอหมอนะโชคดีมากเลยเมืองนอกอย่างที่เมืองนอกๆเนี่ยเขาขูดหินปูนไม่เจอหมอนะ
เจอใครอ่ะ
เจอ hygienist ถ้าเป็นเกาหลีเนี่ยอาจจะเจอ
อ๋อ
assistant หรือเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์แต่เขาต้องมีใบสอบเหมือนกัน
โอ้ อ๋อโอเค
ซึ่งแต่ไม่ได้เจอหมอไง
อืมอืม
หมอจะค่อนข้างลึกกว่าดูแลได้ดีกว่า
อืม